เจ้าได้นำหญ้าแมลงปอกลับมาแล้วจริงๆเหรอ ผู้อาวุโสแห่งสำนักหวินชุนเย่ข้าได้นำมาแล้ว เยี่ยมมาก หญ้าแมลงปอนะ กว่าจะผลิบานออกมา มักจะผลิบานออกมาที่หน้าผาปีศาจและทุกคนในสามอาณาจักรก็รู้ดีว่าเผ่าพันธุ์ปีศาจผนึกมันไว้ด้านล่าง ข้าคิดว่าเจ้าจะเอามันกลับมาไม่ได้ซะอีกนะ ถ้าหากว่าใช้นี่แล้วก็อาการบาดเจ็บของศิษย์น้องจะต้องหายดีได้แน่ๆศิษย์น้องอย่างนั้นเหรอ เอาละในเมื่อเจ้าได้หญ้าแมลงปอนี่มาแล้ว ก็จงมอบหญ้านี้ให้กับสำนักโอสถซะ พวกเขาจะได้นำมันไปบดเป็นยา ไหนก่อนหน้านี้ท่านบอกว่า ถ้าหากว่าข้าสามารถนำหญ้าแมลงปอนี้มาได้ ท่านจะให้มันกับข้าไม่ใช่หรือยังไง ท่านอาจารย์ นี่คือสิ่งที่ข้าตามหามา เพื่อรักษารากจิตวิญญาณของข้า แต่ว่าศิษย์น้องของพวกเราเนะ่ะต้องการหญ้าวิญญาณนี้มากกว่าเจ้าอีกนะ ใช่แล้วเลยร่างกายของอาเชียนั้นอ่อนแอกว่าเจ้ามากนะ ดังนั้นยังไงพวกเราก็ต้องใช้หญ้าวิญญาณนี้เพื่อรักษาร่างกายของนางก่อนรอให้ถึงวันที่มีการเปิดการแข่งขันนิกายในอนาคต ข้าจะขอให้ศิษย์พี่ของเจ้า ไปนำหญ้าแมลงปอนี้กลับมาให้เจ้าต้นหนึ่ง ไม่ต้องพูดถึงเลยว่าหญ้าแมลงปอนั้นเป็นสิ่งที่ล้ำค่า แถมยังหายากมากๆ ต่อให้จะให้พวกศิษย์พี่ไปตามหาก็ตาม แต่ว่าจะมั่นใจได้ยังไงว่า พวกเขาจะสามารถคว้าหญ้าแมลงปอนี้กลับมาให้ข้าได้นะ ในทุกๆ ครั้งต้องเป็นศิษย์น้องคนเล็กตลอดเลย ทุกคนเอาแต่รักใคร่เอ็นดูนาง ส่วนข้าไม่มีคุณสมบัติที่จะต่อต้านมันเลยด้วยซ้ำสำนักนิกายแต่คิดว่านางเป็นคนอ่อนแอ ดังนั้นนางก็เลยเป็นคนที่ชอบธรรมโดยสมบูรณ์ ส่วนข้าเข้มแข็งก็สมควรตายอย่างนั้นเหรอ เจ้ากล้าดียังไงพูดจาแบบนี้ เออ ช่องว่างในการเก็บสิ่งของ กลับไปในที่ที่เจ้าควรอยู่ซะ แล้วก็สำนึกผิดเข้าไว้ หากไม่มีคำสั่งจากข้า เจ้าจะไม่รับอนุญาตให้ออกจากประตูภูเขา ข้ารอดชีวิตจากการที่ไปนำหญ้าแมลงปอมาอย่างหวุดหวิด แต่ในตอนที่ข้ากลับมาที่นิกายแห่งนี้กลับถูกรังแกเช่นนี้ ช่างน่าขันเสียจริง ศิษย์พี่ ข้าต้องขอโทษจริงๆนะ แต่ว่าในภายภาคหน้า ข้าสัญญาว่าข้าจะต้องจ่ายคืนหญ้านั้นให้กับท่านในภายหลังอย่างแน่นอน แต่ว่าตอนนี้ยังไงท่านก็ควรที่จะมอบให้กับศิษย์น้องก่อนนะ ศิษย์น้องนะแตกต่างจากท่าน เพราะว่านางนะบอบบางแล้วก็อ่อนแอมากๆเลยนะ เพียงเพราะว่านางต้องการ พวกเจ้าก็สามารถมาปล้นหญ้าวิญญาณจากข้าได้อย่างนั้นเหรอเย่จิงจงมีรายได้มหาศาลมากขนาดนี้ เป็นเพราะว่าเขาสร้างรายได้จากการปล้นหรือเปล่าล่ะ ข้าแค่อยากได้หญ้านั้นจากท่านเองนะทำไมท่านถึงได้กลายเป็นคนที่ไร้เหตุผลแบบนี้กันล่ะ ข้าโหดเหี้ยมไร้ยางอาย ถ้าอย่างนั้นเจ้าก็ไปหาศิษย์น้องที่อ่อนแอและใจดีของเจ้าก็แล้วกันนะ อย่ามาสนใจข้าเลย ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป ข้าหยีเฟยไพ่ไม่มีความเกี่ยวข้องกับที่นี่อีกต่อไป ท่าน บทบาทที่ใช้ในการสนับสนุนตัวเอกหญิงนะใครอยากจะทำก็ทำไปเถอะนะ ส่วนฉันไม่ทำแล้วเว้ย ฉันชื่อเย่เฉียว มีอยู่คืนหนึ่งที่นอนดึก เพราะว่าต้องเขียนวิทยานิพนธ์ พอตื่นขึ้นมาก็ได้เดินทางมายังโลกใบนี้แล้ว นวนิยายเรื่องนี้เนี่ยเป็นนวนิยายขนาดเล็ก ชื่อเรื่องว่า ผู้ฝึกตนในโลกแห่งการฝึกฝนกำลังคลั่งไคล้ฉัน นางเอกในเรื่องนี้น่ะชื่อหยุนเผิง เธอเป็นคนที่อ่อนโยน แต่ว่าเธอมักจะร้องไห้ด้วยดวงตาที่แดงก่ำ และก็มักจะมีผู้ชายซึ่งเป็นพระเอกมาคลั่งไคล้เธอ โดยมีผู้สนับสนุนอยู่เบื้องหลัง ซึ่งจะเป็นหินให้นางเอกยืนอยู่ด้านบน แต่น่าเสียดายนะ ที่คนคนนั้นก็คือฉันเองยังไงล่ะ ส่วนฉันมีชื่อว่าเย่เฉียว เป็นผู้รับบทสนับสนุนของนวนิยายเรื่องนี้ เมื่อศิษย์น้องคนเล็กจะถูกปองร้าย ฉันก็ทำหน้าที่เป็นที่กำบัง เมื่อศิษย์น้องคนเล็กป่วย ฉันก็ต้องนำสิ่งของมีค่าที่ฉันหามาได้ให้กับเธอ และสุดท้าย คนที่รับวิบากกรรมทั้งหมดก็คือฉันเอง เอาเถอะยิ่งพูดยิ่งน่าสลดใจฮะ ตอนนี้ฉันจะทำอาชีพในฐานะช่างเครื่องมือ ซึ่งมันกำลังจะเริ่มต้นขึ้น เป็นการดีกว่าที่จะหลีกหนีจากพวกคนโง่พวกนั้นโดยเร็วที่สุด นี่สวัสดีนะ ข้าต้องการที่จะออกจากนิกาย ฮะ ในที่สุดก็สามารถแยกตัวออกจากนิกายของคนโง่พวกนี้ได้แล้ว แถมยังได้รับหินวิญญาณอีกตั้ง100ก้อนเป็นการชดเชย ขยะเอ้ย เฮ้ เมื่อครู่นี้เจ้าพูดว่าอะไรนะ คือว่าข้า เจ้าพูดถูกแล้วล่ะนะ ข้าก็คือขยะนั่นแหละ ทางเข้านิกายนี่นะ คนที่ขี้แพ้อย่างข้าเข้าไม่ถึงหรอกนะ เอาละถ้าอย่างนั้นก็ลำบากเจ้าหน่อยแล้วล่ะนะ เย่เฉียว นี่เจ้า บ้าไปแล้วอย่างนั้นเหรอ?